เราสั่งมาจากกรุงเทพมาส่งเชียงรายอยากกินมาก มันคือเบคไส้เผือกแล้วก็วอลนัทอ่ะ โห โห Oh my god ดูดิน้องน่ากินมาก มือละมือละมือ My god อร่อยมาก มาก Oh my god
อืม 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 แน่นมากก่อนแล้วอะยังเจอช็อกโกแลตเยิ้มอะ อืม เผือกมาก อืม ข้างหน้าเลยอะ